อาจารย์คริส krishnadeava กัลยาณ พระแม่มินักชี เทวีแห่งความสวยงามทั้งสามโลก ที่ท่านมีนามว่ามินักชี มินักชีความหมายนั้นแปลว่าผู้ที่มีความอ่อนหวานละมุนละไมเปรียบเสมือนกับดอกบัวที่มีความงดงาม ในหัวใจของมหาเทพพระศิวะเจ้าและพระแม่เจ้าท่านทรงถือนกแก้วนั้น อันเปรียบเสมือนกับเป็นเสน่ห์ของ พระแม่ ที่พระแม่เจ้าทรงให้ความรัก ความสุข กับคณาบริวารทั้งหลาย ที่ได้อุทิศความรักต่อพระแม่มินักชีนั้น พระแม่จะประทานพรในภาคมหามินักชีบารมีนั้น ความเป็นมาของพระแม่มินักชีคือพระแม่อุมาปารวตี อีกภาคหนึ่งที่ท่านทรงได้ถือตบะภูมิในการที่จะได้ รับใช้ในมหาเทพพระศิวะเจ้าอันเป็นพระชายา ในปิยบารมีของมหาเทพพระศิวะอุมาปารวตีมินักชีนี้ พระแม่อุมามมินักชี ทรงให้ชาวโลกได้ ถือการบำเพ็ญการถือพรตบารมี นั้น คือความรัก ด้วยหัวใจที่พระสุธา ต่อพระสวามีในพระแม่มินักชีถือพรตบารมีนี้ไว้ในการบำเพ็ญพรหมจรรย์บารมี ให้กับมหาเทพศิวะ และ ในภาคมหาบารมีของพระแม่มินักชีนั้นเป็นมหาเกษมบารมี สิ่งที่พระแม่มินักชีทรงโปรดพระแม่มินักชีทรงโปรดนกแก้ว และทรงโปรดในการที่จะล้างพระบาทพระแม่ด้วยใบสะเดา เปรียบเสมือนกับว่าการที่เราได้สร้าง อะไรก็ตามด้วยจิตนี้ กุศลก็ตามหรืออกุศลก็ตามแต่เมื่อเราได้ตั้งปวารณาและปรารถนาที่จะสร้างกุศลภูมิในเทวภูมินั้นจงนำใบสะเดาอันเป็นสื่อและสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์นั้นมาล้างพระบาทของพระแม่มินาคชีศรีมหาอุมาปารวตีนี้จะนำพาให้ผู้นั้นได้มีแต่เกษมสุข อันเป็นเกษมนิรันดร์ โอม ปารวตีรูปายมินาคชีเดวีนามะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกๆคนจงได้ความสุขความสมหวังและโปรด ได้ กดไลค์กดแชร์และก็ติดตาม ในการที่อาจารย์ได้มาเผยแพร่พระบารมีอันจะเป็นมหา มินาคชีบารมีนี้ให้กับกราบไหว้บูชาแล้วจะมีพระคาถาในนามว่า โอมอุมารูปายะมินาคชีนามามิ โอมอุมารูปายะมินาคชีนามามิ โอมอุมารูปายะมินาคชีนามามิ
మధుర మధురతర మీనాక్షి కంచి పట్టున కామాక్షి మహిని మహిమగల మీనాక్షి కాశీలో విశాలాక్షి మధుర మధురతర మీనాక్షి కంచి పట్టున కామాక్షి మహిని మహిమగల మీనాక్షి కాశీలో విశాలాక్షి.